สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ชาวดินรถบ้านๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดู กระบะของ Mighty X ครับว่า ถึงไหนกันแล้ว วันนี้ก็เอาฝาข้างขึ้นเทียบแล้วนะครับ เหลือแค่ใส่บานพับแล้วก็ใส่ตัวล็อก แต่ตอนนี้เราเตรียมทำฝาท้ายก่อน ขึ้นจะเอาฝาท้ายไปขึ้นเทียบก่อน แล้วก็ ใส่ล็อกบนด้วย เดี๋ยวเราไปเตรียม เชื่อมพื้นข้างหลังก่อนนะครับ ในกรณีที่เราทำงานคนเดียวเนาะ เราก็ต้อง มีตัวช่วยพยุงเหล็กตัวนี้ เพราะว่าเราทำงานคนเดียวไม่มีคนช่วยจับ แล้วเราค่อยเอาเสานี้มาตั้ง ก็จะเลื่อนได้ เลื่อนหาระดับได้นะครับ ตอนนี้เราก็ตั้ง เสาฝาท้ายได้ข้างหนึ่งแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้ ต่อไปตั้งฝั่งขวานะครับ ไปเราก็ ใส่ล็อกบนนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเรามาแล้ว แต่ว่าเราจะลัดขั้นตอน ตรงข้างบนหน่อยเพราะว่าข้างบนทำยังไม่เสร็จนะครับ ตัวประกับ ตัวที่เป็นมาจากนี้ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยใส่ฝาท้ายก่อน เราเชื่อมล็อกไว้แล้วไม่เป็นไรครับ เราก็เชื่อม ยันไว้ก่อนนะครับเชื่อม จะได้ไม่ต้องจับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน เราจะออกแบบยังไง ในการล็อกในการ เปิดท้ายก็สุดแท้แต่เรานะครับเพราะว่า ความ พอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ คืออันนี้เราทำใช้เองเราก็ ออกแบบตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ แล้วก็ความหนาก็ แล้วแต่เราครับ บางคนชอบบางเพราะว่าน้ำหนักมันจะเบาบางคนชอบหนาเพราะว่าจะได้ แข็งแรง ใช้ได้นาน ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ความชอบครับ ไม่มีใครมากำหนดความชอบของเราได้ครับ ต่อไปเราก็จะใส่บานพับนะครับ บานพับตัวเล็ก ก็มี แต่ว่า ไม่มีที่อัดจระบี แล้วก็เวลาถอด สลัก แยกชิ้นมันจะถอดยากกว่าตัวใหญ่ ผมก็เลยเลือกใช้ตัวใหญ่แพงกว่านิดหนึ่งหนักกว่านิดหนึ่ง แต่ก็เลือกใช้ตัวนี้ครับ พอใส่ตัวนี้เสร็จเราก็ใส่ล็อกบน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ฝาท้ายของเราก็ ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ ล็อกบนนะครับอันนี้แต้มไว้ก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พาชมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว รอชมคลิปต่อไปว่า จะถึงไหนแล้ว ประมาณไหนใส่ล็อกแล้วเป็นยังไงนะครับผม ขอบคุณที่ ติดตามขอบคุณที่รับดูรับชมช่องชาวดินรถบ้านๆนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ